สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับ พ้อกันคือเก่าครับ คันคาย ชาแนล มื้อนี้มาเฮ็ดเมนูนำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ได้อยากนำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปชมนำกันเนาะครับว่าเฮาสิมีเมนูอีหยังมาฝากพี่ต้อนน้องเนาะครับ มื้อนี้เนาะครับ ไปชมนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้นี่ครับ ไก่หวายครับพี่น้อง ว่าสิเอามาเฮ็ดซั่ว สีกเนื้อเป็นชิ้นๆ แล้วเอามาซั่วกินแซ่บๆ พี่น้อง ซดน้ำโกโก้คือเก่าล่ะ <laughs> คันซดบ่ดังก็บ่แซ่บดอกพี่น้อง มาเบิ่งคนเฮ็ดบัดนี้ ไอ้หนุ่มขอนแก่นพี่น้อง เป็นคนสีก เดี๋ยวเชฟกระทะปิวเป็นผู้ปรุงครับ คือเก่า พ่อครัวเฮา สีกไก่ก่อนพี่น้อง สีกมันเป็นตอนน้อยๆ ก่อน สีกไว้ให้เชฟกระทะปิวเพิ่นมาจัดการครับ ผักชีเฮาก็เก็บมาแล้วพี่น้อง นี่ผักชีปลูกเอง อันนี้ผักแพวเก็บแล้วครับ แล้วก็ผักชีใบเลื่อย เดี๋ยวสิไปเติมผักชีใบเลื่อยมาอีกจักหน่อย กับผักแพวครับ น่าสิบ่พอ เดี๋ยวสิไปหาเก็บ เลาะเก็บอยู่ครับ ผักแพวของเฮา อันนี้ก็ผักชีใบเลื่อย ปลูกไว้ บ่มีสารเคมีหยังจักอย่างครับพี่น้อง ปลูกไว้ซื่อๆ นี่แหละ มันขึ้นมากะพอได้เก็บกินครับ ทางพี้ก็กะเพรา กะเพราแดง เอามาแต่ป่า นี่ก็บักพริก ทางพู้นก็บักพริก ปลูกใส่กระถางไว้พี่น้อง ใส่มันหอมๆ ครับ เพราะว่าไก่เฮาตัวหนึ่งตัวบักใหญ่หนึ่ง ไก่หวาย แช่ไว้ 3-4 มื้อแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงกับข้าวมันหลายครับ ก็เลยแช่ไว้ก่อน ได้โอกาสก็เลยมาเฮ็ดเมนูมื้อนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ใกล้สิแล้วล่ะพี่น้อง ไอ้หนุ่มขอนแก่นผู้เดียวคือเก่า มือสีก มือจก มือสีก มือปาดอยู่นี่เบิดครับพี่น้อง ทางพี้เฮ็ดหยังนี่
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง โอ้
ตำซั่ว
เน้นปลาแดกตำซั่วบักหุ่งใส่ขนมเส้นพี่น้อง
เน้นปลาแดกแซ่บเห็นบ่
ครับ ตำบักหุ่งใส่ขนมเส้นเพิ่นตำซั่วบ่ ก็สิตำซั่วตัวเนาะพี่น้อง
ใส่เส้นน้อย
ๆใส่เส้นน้อยๆขนมเส้นหลายๆว่าติ
จงไว้บ่แก้วแต่เอา เป็น
โคเล่โคเล่ก่อนพี่น้อง จักหน่อยก็สิใส่ขนมเส้น
บ่เป็นตาแซ่บ
ใส่ขนมเส้นมับเข้าให้นั่น
มับ
โคเล่โคเล่บัด โอ้ สีสันเป็นตาแซ่บของเพิ่นอยู่พี่น้อง
แล้วก็พอ
แช่ไว้จนแข็งโป๊กพี่น้อง จนได้เอามีดฟันเอาแหม ปาด
ไก่แข็งกะไทยเพิ่นเบิ่งเนาะเพิ่นน่ะ
ไก่แข็งๆนี่ล่ะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ฟันโป๊ก ฟันโป๊กนี่นะ เบิ่ง แช่ฟรีซไว้พี่น้อง หลายมื้อแล้วล่ะ เรียบร้อยครับพี่น้อง ตำซั่วขนมเส้นของแม่บ้านเพิ่น แซ่บๆ สับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ฉีกเนื้อฉีกหยังสับกระดูกเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ผู้เพิ่นถ่าซิมเนี่ยบาดนี่มันว่าสับเรียบร้อยแล้ว
แม่นครับ ถ่าซิม
ตอนนี้เฮาก็ต้มน้ำแล้วพี่น้อง ต้มให้มันเดือดก่อนค่อยเอาไก่ลง แล้วจั่งค่อยปรุง พริกผงบ่มี สงสัยสิได้คั่วอีกละพี่น้อง มีพริกแห้งอยู่ ต้องใส่พริกขั่วตำ พอให้มันหยาบๆ เฮาก็จั่งค่อยมาใส่ เอาละครับ มือหนึ่ง มือฉมังในการปรุง คือเก่าครับพี่น้อง เชฟกระทะปิว บ่แซ่บปิว ปิวหนีเบิดเพิ่นนี่ ถ้าน้ำเดือดก่อนพี่น้อง เฮาจั่งค่อยลงมือปรุงเฮ็ด ให้เชฟเพิ่นคั่วพริกก่อน เพราะว่าพริกผงเฮาบ่มี
หลายบ่ คั่วเผื่อเลยเนาะ
คั่วเผื่อเลย เออ ส่ำนั้นละ เอาละ เรียบร้อยครับพี่น้อง ต้นหอมผักชี ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ผักแพวอยู่ในนี้เบิดครับ หั่นเรียบร้อย เสร็จสรรพ เครื่องปรุงออกมาข้างนอกนะครับพี่น้อง ทุกอย่างเลยอยู่ในนี้เบิด ข้าวคั่วผงชูรสผงนัว น้ำปอกน้ำปลาเกลืออยู่นี่เบิดพี่น้อง เคียงนี่อยู่ในถุงนี่พี่น้อง <laughs> ขาดบ่ได้ <laughs> ต้องมีแนวจำ <laughs> คุณครับ นั่งกินแล้วแจ๊บแจ๊บแจ๊บ หลังจากเฮ็ดไก่เรียบร้อย เฮ้ยพี่มหาควรเนาะ เอาละมันสิไหม้โพด
ติดแล้ว
<laughs> ขัวพริกก่อนพี่น้อง ชุนแห้งพี่น้อง ขัวแล้วใหม่ๆ น้ำเดือดแล้วพี่น้องต่อไปก็เอาไก่ลงครับ เต็มหม้อจูรูแล้วนี่ ให้มันเดือดอีกจักรอบหนึ่งก็สิได้ปรุงครับพี่น้อง เชฟเพิ่นกำลัง ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจเฮ็ด คักแล้วพี่น้องปรุงก่อนครับ ผงนัวตามสูตรครับสองพอนะ <laughs> พอนะเชฟ เกลือครับบัดนี้ เกลือลงไป น้ำปลาครับใส่ดีโพดเต็มขวดเมื่อนั้นเบิดอีกแล้ว น้ำปลา2 ทัพพี
บ่มีตำบักหุ่ง
นั่นละ พริกผงลงไปพี่น้อง เครื่องทัพพี ลงอีกจักน้อยจักน้อยจักน้อยให้มันแดงๆนั่นละพอ นี่แหละครับ เชฟกะ กันเป็นวิศวะกับวิศวกะพี่น้อง กะเอาอย่างเดียว ข้าวคั่วครับตามลงไป ทัพพีกัวๆครับ จากทัพพีเครื่อง มันจะได้หอมๆ ไปก็เป็นการซีมพี่น้อง มันขาดตกบกพร่องอีหยัง จวดระวังเพดานปากเด้อครูบา คือเก่า เป็นไง
ขาดนี่วะ
ขาดยังอีกเนาะบาทนี่ เกียร์ลงอีก ใจเย็นๆมาเฮ็ดงานไปใส่อนาคตเด้ บ่ได้มาเฮ็ดงานไปรักษาไต ขาดบ่ได้ครับน้ำบักนาวครับพี่น้อง ลงไปครับ3 หน่วย โคเล่โคเล่บาดนี้
คักแล้วบัดนี้ บ่ต้องปรุงเพิ่ม
ครับพี่น้องเตรียมไว้เรียบร้อยเบิดแล้ว โคเล่เข้ากันวันนี้ก็ปิดแก๊สเลยครับ โอ้ยสุดยอดครับ เรียบร้อยครับพี่น้องบาดนี้ ซิมเบิ่งซั่วไก่ก่อนพี่น้อง
ชิมแต่น้ำนะห้ามชิมตับ
โอ้ยฮ้อนตัวเนาะ โอ้ยฮ้อน <laughs> โอ้ยฮ้อนแน่พี่น้องโอ้ยขนาดเป่าเลยเนี่ย โอ้ยแซ่บแซ่บ แซ่บอยู่พี่น้องถ้ากินข้าวนำกันเด้อครับ ถ้ากินข้าวนำกันเดี๋ยวสิมี เมนูอีกอย่างหนึ่งก็ตำบักหุ่งครับอยากกินอย่างเผ็ดๆนำอีกจักอย่างหนึ่ง ต้องผู้นี้ครับตำแซ่บตำบักหุ่ง เราสิตำบักหุ่งเฮิมครับพี่น้อง กำใส่เลยบักพริก
หน่วยเท่านี้ปู
เพิ่นตำบักหุ่งแซ่บก็เลยบอกให้เพิ่นตำ ว่าอยากกินของเผ็ดๆแซ่บๆไปนำ ใจเย็นๆเด่นใส่ตาเห็นบ่เห็นบ่บ่เสื่อย <laughs> เด่นใส่ตาสิฮู้สึกเด้ครูบา เนี่ยเครื่องปรุงอยู่ใกล้ๆปลาแดกตักเอา
ใส่ตอนน้ำ
ใช่ตอนนั้นบ่
ใส่ตอนสีกด้วย ตอนปลาแดกใส่ปลาแดกนี่ครับปลาแดกดิบบ่แม่นปลาแดกปรุงสุกครับมักแบบนี้ครับพี่น้อง มักไผมักมันแล้วเนาะครับ
ปลาแดกนัว
ปลาแดกปรุงสุกมันผมว่ามันบ่แซ่บแหม
หรือเกลือ
น้ำตาลครับ ขาดหวานบ่ได้พี่น้องต้องใส่น้ำตาลนำจังสิแซ่บ
ไป
น้ำปลา ค่อยๆปลาแดกมันหลายแล้ว <laughs> เอ้บาดนี้ ใส่เบิดเลยบาดนี้ โคเล่แล้วก็เทใส่ลงผ้าถาดนี่ล่ะ เสียงดีเนาะโคก สากสากกระสากไม่ยุ่งเด้ครับนี่พี่น้อง สากแพงเลยเด้นี่ คันซื้อเป็นโลโลละ 4,000 เด้ครับนี่ เบิ่ง เป็นยังไง ขาดยัง
ขาดน้ำตาล
ขาด
โอ้ย
โอ้ยคือใส่หลายใส่น้ำตาลโอ้
ชิมดูชิมดู
มามาครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับมื้อนี้ ซั่วไก่ ตำบักหุ่ง อันนี้ก็อ่อมปลาดุกวังเว้นกับทอดปลาครับพี่น้องมามาครับแซ่บๆนำกัน กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องตำบักหุ่งซั่วไก่กับข้าวตอนเที่ยงเหลือเอามากิน จวดตำบักหุ่งก่อนพี่น้อง เผ็ดๆเบิ่ง เห็นดุมขอนแก่นตำบักหุ่งแซ่บด้วยเนี่ย มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
ยังสักพี่
สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมครับกดติดตามให้ผมนำ ทางช่อง YouTube และกับเพจ Facebook ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ กินข้าวก่อนพี่น้องมาๆครับ